กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลฟ์เก็ตลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มีอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางการกลับมาของสาย dark นะครับผมซึ่งจะมีทั้งหมด4ตัวละครด้วยกันแต่มีทั้งหมด12จี้ คือจากที่ฟังไปฟังมา12จี้นี่คือถือว่าเยอะมากเลยนะครับผมก็ถือว่ามัน เยอะเลยว่าได้นะครับผมก็แนะนำว่าวิธีการหาวัตถุดิบมันจะมีดังต่อไปนี้นะผมก็คือให้คุณนะผมสะสมเสื้อเสือสีดำแว่นเทศกาลแล้วก็หูฟังนะผมอย่างละ2อันเพื่อแลกเป็น wristband งานเข้าเทศกาลนะครับผมสะสม ถ้าเกิดสะสมแบบว่าครบ4อันนะผมก็แลกเป็นจี้1ใน4ของตัวละครซึ่ง เราจะมาดูกันนะผมว่าจี้ของตัวละครมีอะไรบ้างจะไล่ตั้งแต่ของพริวนะผมของพริวจะมีปืนหมัด power แมวเหมียวแพสวิตดับเบิลวิงแล้วก็โดนินจานะผมส่วนของเจวอก็จะมีค้อนราชาป้ายพื้นที่ต้องห้ามหมวกอาร์คชิลนะผม คิมูนเป็นโดโลราชาที่ถูกเนรเทศกับค้อน teleport นะผมส่วนของเกต้าก็จะเป็นการ์ดเชิญกับดักกับโดนก๊อปปี้การ์เดียน เดี๋ยวมันก็ทั้งหมด10จี้นี่แต่ว่าอ๋อมีของวินเทอร์อีกครับผมวินเทอร์จะเป็น monster หลุมดำกับบัตรเชิญหลุมดำนะผมโอเคก็รวมทั้งหมด12จี้ด้วยกันก็ถือว่าครบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีเวนต์หนึ่งนะ ที่ถือว่าจี้เยอะมากนะครับผมสาย dark เยอะมาก คือแบบได้นั่งหากันแน่นอนอ่ะ 100% เลยว่าได้นะครับผมก็ถ้าเกิดแบบว่าใครที่คิดว่าจะทำเวนเนี้ยก็ ลองทำดูนะไม่ได้เสียหายนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากตอนนี้คือจี้อะผมว่าผมพร้อมแล้วเหลือแค่การ์ดตัวละครอาจจะยังไม่พร้อมสักทีเดียวเลยนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็มันมีเพียงเท่านี้แหละเพราะว่ามันไม่มีอะไรมากด้วยไงเพราะจี้มันก็ มีทั้งหมด12จี้แล้วเป็นส่วนใหญ่เป็นจี้แบบว่าเวอร์ชันใหม่มันมีแค่ 3-4 จี้เองอะ ส่วนจี้เก่าๆก็ตามนั้นนะครับผมก็คือการ rerun นั่นแหละนะจ๊ะโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย